สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง The WishList TAROT ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ทุกการรับชม รับฟัง สนับสนุนนะคะ ช่องของเราในทุกช่องทาง แล้วก็รวมถึงการโดเนนะคะ เข้ามาสนับสนุนช่องของเราด้วย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Pick a Card กับหัวข้อ ดวงเดือนพฤษภาคม 2568 ของคุณ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย ค่ะ ซึ่งตัวเลือกของเรานะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 ดวงเดือนพฤษภาคม 2568 ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ ค่ะ ซึ่งตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้เป็นสี่เหรียญ คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้ก็ค่อนข้างดี เงียบสงบ ไม่ค่อยอยากที่จะออกสังคม และเป็นช่วงที่คุณนะคะ โฟกัสที่ตัวเอง ใส่ใจตัวเองเลือกโฟกัสที่หน้าที่การงานของตัวเอง การสร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงินเก็บทองเป็นหลัก ค่ะสำหรับการงานนะคะได้ 9 ดาบ Temperance แล้วก็ 1 ดาบ คือการงานนะคะในช่วงต้นเดือน ดูเหมือนคุณนะคะจะค่อนข้างเครียดในเรื่องงานอยู่บ้าง จนทำให้นอนไม่หลับหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ช่วงกลางเดือนนะคะ ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปทางที่ดี งานลื่นไหลราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหา คุณนะคะก็จะเริ่มปล่อยวางได้บ้าง ค่ะสำหรับการเงินนะคะได้ราชินีถือดาบ 1 ถ้วยแล้วก็ราชาถือดาบ ค่ะสำหรับการเงินนะคะในเดือนนี้ก็ไม่ดีไม่ร้ายนะคะ ก็ยังพอถูไถไปได้บ้าง คุณนะคะยังพอที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ซึ่งหากคุณนะคะคิดที่จะลงทุนในเรื่องใด ก็ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องเอกสารสัญญาจะต้องดูให้ดี ค่ะสำหรับความรักนะคะเป็นเด็กถือเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็เดอะมูน ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าเสน่ห์แรงอยู่พอสมควร คือมีคนนะคะเข้ามามากหน้าหลายตา ทั้งอายุมากกว่า และก็อายุน้อยกว่า แต่ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามานะคะ ในเดือนนี้ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็เลยนะคะไม่อยากให้คุณเนี่ยไปลงใจหรือใส่ใจในเรื่องความรักมากในช่วงนี้ ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักในเดือนนี้ก็เรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรมาก เพียงแต่ระวังนะคะในเรื่องอารมณ์ของคุณทั้งคู่ ที่อาจจะดูตึงๆใส่กันบ้าง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อารมณ์ขึ้นๆลงๆ ไม่คงที่ สำหรับโชคลาภและสุขภาพนะคะ เป็น 2 ดาบ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ 6 เหรียญ ค่ะสำหรับโชคลาภนะคะ ในเดือนนี้ก็ยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าหากคุณนะคะ อยากมีโชคลาภเข้ามาบ้าง ก็ต้องหมั่นทำบุญ บริจาคทานบ่อยๆ เดี๋ยวสิ่งดีๆนะคะ ก็จะเข้ามาในชีวิตเอง ส่วนสุขภาพนะคะ โดยรวมก็ไม่มีอะไรมาก ก็แข็งแรงดี เพียงแต่ต้องระวังนะคะ ในเรื่องการใช้สายตาสักหน่อย อย่าใช้สายตาเยอะ พักสายตาบ่อยๆนะคะ ก็จะดี นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 2 ดวงเดือนพฤษภาคม 2568 ของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่ะ เริ่มที่ตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้เป็น 9 ถ้วย คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างดี มีความสุข อุดมสมบูรณ์ ไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์ร้อนหรือกังวลใจอะไร อะไรๆนะคะ ก็ดูเหมือนจะราบรื่นไปด้วยดี ซึ่งเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีของคุณเลย ค่ะ สำหรับการงานนะคะ คุณได้ The Wheel of Fortune 6 ถ้วย แล้วก็ราชาถือดาบ สำหรับการงานนะคะ ในเดือนนี้ก็ค่อนข้างดี ไม่มีอะไรน่าห่วง โดยภาพรวมนะคะ ก็ราบรื่นดี แต่ว่าจะมีปัญหาติดขัดเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่น เจอปัญหาเก่าๆเดิมๆ ให้คุณเนี่ยต้องคอยแก้ไข แต่ก็สามารถจัดการได้นะคะ ด้วยสติปัญญาของคุณ แต่จะทำอะไรนะคะ ก็ต้องค่อยๆคิดให้มันรอบคอบ ก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ค่ะสำหรับการเงินนะคะคุณได้ 10 เหรียญ 3 ไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า การเงินของคุณนะคะในเดือนนี้ก็ถือว่าดีมาก มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินก้อน มีรายได้เข้ามาแบบรัวๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็ได้มาจากหน้าที่การงานของคุณเป็นหลัก ส่วนใครนะคะที่กำลังรอคอยการอนุมัติเงินกู้ใดๆ ก็คือรออีกไม่นานนะคะ ก็น่าจะได้รับข่าวดี และในบางคนนะคะก็อาจจะได้รับโชคเป็นทรัพย์มรดก หรือทรัพย์สมบัติประจำตระกูล หรือของคนในครอบครัวก็ได้ สำหรับความรักนะคะคุณได้ 2 ถ้วย 2 ดาบ The Sun สำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจในเดือนนี้ ซึ่งลักษณะของเขานะคะก็ตรงไทป์ตรงตามสเปคตามแบบที่คุณชอบ ดูดี สดใส มีออร่า ซึ่งคุณนะคะมีโอกาสพบเจอเขาคนนั้น ได้จากในโลกออนไลน์ พวกแอปพลิเคชันต่างๆ หรือจากพวก dating app แต่ต้องเช็คดูให้ดีนะคะ จะได้ไม่เจอพวกสแกมเมอร์ ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักในเดือนนี้ก็ค่อนข้างดี สดใส แฮปปี้ มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ส่วนคู่ไหนนะคะที่แต่งงานกันแล้ว ก็อาจจะวางแผนมีบุตรได้ในเดือนนี้สำหรับโชคลาภและสุขภาพนะคุณได้ Justice Strength แล้วก็ 3 เหรียญสำหรับโชคลาภนะคะในเดือนนี้ก็มีเข้ามาบ้าง เป็นแบบพวกลาภลอย มีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆ แบบไม่คาดหวัง แต่ถ้าถามนะคะว่าเสี่ยงโชคดีไหม ก็ต้องตอบว่าเสี่ยงได้ ส่วนสุขภาพนะคะก็แข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนใครนะคะที่กำลังป่วยอยู่ เดี๋ยวอาการป่วยนะคะก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใครนะคะที่แข็งแรงดีอยู่แล้วก็หมั่นออกกำลังกายบ่อยๆ ก็จะดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นไปอีก นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 2 ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 ดวงเดือนพฤษภาคม 2568 ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเดือนนี้ โดยเรานะคะมาดูพลังงานตัวตนของคุณก่อน ซึ่งเป็น Judgment คือเดือนนี้นะคะ คุณจะเหมือนได้ปลดปล่อยจากอะไรบางอย่าง ได้หลุดพ้นหรือได้รับอิสระ ได้ตื่นรู้เหมือนอารมณ์นะคะ แบบฟ้าหลังฝนอะไรประมาณนี้ ซึ่งพลังงานในเดือนนี้ของคุณนะคะ ก็ถือว่าดีพอสมควร ค่ะสำหรับการงานนะคุณได้ราชินีถือถ้วย10ไม้เท้าแล้วก็ The Hierophant การงานนะคะในเดือนนี้ก็ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร เพราะว่าจะมีงานเข้ามามากในเดือนนี้ คุณเลยได้แบกรับภาระงานที่จะเข้ามาอันมากล้น ทำงานหนักแทบจะไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว ส่วนใครนะคะที่ว่างงานอยู่ เดี๋ยวคุณนะคะจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานเข้ามา จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ อาจจะแนะนำหรือติดต่อในเรื่องงานให้กับคุณ ซึ่งโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่ควรปล่อยให้หลุดลอยไป สำหรับการเงินนะคะ คุณได้ Justice 1 เหรียญ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า การเงินนะคะ โดยภาพรวมนั้นก็ถือว่าดี คุณนะคะจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ ซึ่งอาจจะได้มาจากงานที่ทำ หรือได้มาจากค่าชดใช้ หรือค่าเสียหายที่ได้มาจากคดีความหรือสัญญาอะไรบางอย่าง ซึ่งการเงินนะคะในเดือนนี้ไม่ว่าคุณน่ะจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีกำไรหรือหาเงินมาได้ง่ายๆนั่นเอง สำหรับความรักนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญ 8 ถ้วยแล้วก็ 2 เหรียญ คนโสดนะคะ ในเดือนนี้มีพลังงานหลักๆอยู่ 2 กรณี คือกรณีแรกนะคะ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ ที่ห่างหายกันไปนานแล้ว ก็มีโอกาสนะคะที่จะวนกลับมา กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือ มีโอกาสพบเจอคนทางไกล ความสัมพันธ์ระยะไกล และคนที่เข้ามานั้นนะคะ ก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งคุณนะคะมีโอกาสพบเจอเขาได้จากการเดินทาง ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักก็เรื่อยๆ ค่อยๆประคับประคองกันไป แต่ในเดือนนี้นะคะ คุณและคู่มีโอกาสห่างกัน ซึ่งก็เป็นการห่างแบบชั่วครั้งชั่วคราว เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ต้องไปทำงานในที่ไกลๆ จึงไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ สำหรับโชคลาภและสุขภาพนะคะ เป็น The Sun 6ไม้เท้าแล้วก็ 7 เหรียญ สำหรับโชคลาภนะคะ ก็มีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วประสบความสำเร็จ ก็คือมีโอกาสลุ้นนั่นเอง ส่วนสุขภาพนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ แข็งแรงดีเหมือนเดิม นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ